เอาพี่น้อง หาลุยตามท้องไร่ท้องนา ลุยลำท้องพี่น้อง บ่ได้ออกทางไกลบ่ได้ออกทางไกล หากินน้ำหัวไร่ปลายนา ออกมายามบ่ายพี่น้อง ก็สองบ่ายสองกว่า สองโมงกว่าพี่น้อง หาเลาะหาริมโอ้ โอ้ <laughs> พี่น้อง พี่น้องนักเลงปลาโดมา มาลอยเอากำผู้เดียวพี่น้อง <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผู้เดียวบ่คุ้มเลย น้ำมันรถหลายพัน
เบิดน้ำมันรถหลายพันแล้วพี่น้องวะ บ่คุ้มว่า <laughs> แต่ผลงาน
โอ้ยบ่คือดอกมัน ปลามันบ่ค่อยมี
เอามันคือยังมีบ่อนอยู่เมื่อนั้นมาค่ำๆที่เห็นอยู่
มันก็บ่อนอยู่แล้วเฮ็ดจั่งใดบ่บ่หลายเนาะมันบ่มันบ่สมเนาะปลา
เออ ปลานิลแม่ตรงๆเห็นบ่
บ่มีจักตัว
ไอ้เหี้ยเห็นแต่ปลาคอ ปลาไหลเห็นบ่ปลาไหล บ่เห็น
บ่เห็นแต่หูเก่า
เออ เอา พอตัวนักเลงแล้วพี่ <laughs> มื้อนี้
ไปทางไหนนี่
ติดภารกิจมาจากธกสแล้วหอมจะ สว่าที่แล้วอันเขาขึ้นเขาตักบาตรเฮือน แล้วก็เลยไปธกสกลับหอมจะกลับมานี่ เลยออกมาเบิ่งกันนะหัวไห้ไปหน้าว่าซั่น เอาไป หาเด็กจึกเมื่อวานไปโคกหวาน ได้ปลาควาตัวหนึ่งว่าโอ้ยก็ไปช่วงเที่ยงเนาะ ก็บ่นั่งก็บ่เห็นดอก เขานั่งมุนเบิด เอาพี่น้อง ถึงหมายแล้ว มาถึงหมายแล้วผูกเปเรียบร้อยพี่น้อง หมายเก่า ที่ยิ่งปลานิ่นกับปลาคอใหญ่บ่ถือบ่โดนพี่น้อง เลยมาสำรวจหมายมึงอีก มาถึงหมายแล้ว ที่จริงกับบ่เกตนาสิมาหมายนี่เนาะ พอดีหมายว่าสิไปนั่งอะ พวก ผู้หญิงผู้หญิง พระเจ้า มาหางมหอยพี่น้อง
ผม
ก็เลยได้ขี่หนีมาพี่ละ มาหาไม้ตะขบ ที่จริงก็สินั่งไม้ อยู่ค่า คลองลางพุ่นละ มาผิดเป้า เอาพี่น้อง มาลุ้นมึงจะหนีหอดคำเนี่ย ที่มี ปลาพุดปลาขึ้นเห็นบ่พี่น้อง หนึ่งช่อง กับอีก ขวามือซ้ายมือพี่น้อง แยกจน ลูกปืนข้อ บดีแตกหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เอามาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ลุ้นน้ำหักหลาย ที่มีหยังบ่มื้อนี้ มีจักแต้มบ่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย อยู่ลึกแท้เนาะเนาะ อยู่ลึกๆพุ่นพี่น้อง หมุนกลับไป กลับมา อยู่ลึกๆใต้น้ำพุ่นพี่น้อง ลอยก็บ่ลอย โดนไปแต่เก่าบ่ได้ยิงนี่พี่น้องต้องตัดสินใจยิงเนาะ ยิงมันโลดละถึกบ่ถึกจังว่ากันพี่น้อง วัดเอาเลยดวง โอ้ยพี่น้องเอ้ย หังว่าละ แข้งซ้ายแข้งขวาอยู่ยิง ก็ยิงยากพี่น้องยังตัวยิง หังว่าตัวหังว่ามันสิบ่ถึก โอ้ยศูนย์เด้ศูนย์เด้ศูนย์เด้ ศูนย์ให้เจ้าของเด้พี่น้องเอ้ย ที่มันศูนย์คักศูนย์แห้งแล้วล่ะบัดนี้ เฮ้ยยิงจะว่าจักเทื่อแล้วปลาคอตัวนี้ จะนำยิงอยู่นี่สี่เสียหาเที่ยแล้วพี่น้อง ปลาตัวเดียวเดียวน่ะ กิโลกว่าๆนี่ละ โอ้ยเงึด เงึด เงึดหลาย ยิ่งตัวอื่นก็บ่ปากยามบางยิ่งแต่ตัวเดียวเดียวพี่น้อง มันเป็นมืออิหยังมือโลกาวินาศปะวะ เดี๋ยวนี้มันมันจะได้กินอีหยัง เฮ้ย พี่น้อง ศูนย์แท่นหักหลายบ่ โอ้โอ้โอ้ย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 เติมตีลังกาลงไม้พี่น้องโอ้ยบ่ปักกี่ดีบ่ ดีแต่ว่าไม้มันบ่สูงพี่น้อง ไม้ต่ำเอ้ยกระสันละมน
ผม
โอ้ยจะไม่อายย้อนหลังเด้พี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องคือสิลงละ
เอาเอาพี่น้องลงแล้ว บ่ไหวแล้ว ปล่อยไปชับหนึ่งวังหันบ่ถือบ่โดนพี่น้อง ยิงยากเหลือเกิน เบี่ยงตัวยิง เลยบ่โดนพี่น้อง เข้าบ้านแล้วพี่น้องเอา เสียก็ดีนั่งดี เสียที่บ่ได้นอนพี่น้อง <laughs> เปียหักหลายนี่นอนบ่ลงพี่น้อง นั่งหลังขดหลังแข็งกันละ เบิดมือก็เบิดมือ ไปพี่น้อง ลงแล้วลงแล้ว พอแล้ววันนี้พอแล้ว มาพอนอนหลับสลาพี่น้อง ก็สันหักหลายนอนบ่หลับ <laughs> นอนบ่ลง เอามื้ออื่นบ่ได้เดินทางไกลสิมาเยี่ยมมายามไหม รอก่อนนะ อย่าไปไหนซะล่ะ <laughs> ไปบ๊ายบาย เอาพี่น้องกลับละ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อ อย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนให้สุขีสุขังมีตังใช้กันเยอะๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ